บังอาจ สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับ ก็วันนี้ผม เข้ามาที่นี่นะครับ ที่ที่ทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยนะครับ ผมมาตามล่าคนเล่นของนะครับ หรือว่าไอ้มือไฟนั่นเอง ซึ่งมันได้ไป ทำวีรกรรม สุดแสบอะไรไว้หลายอย่างมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงบ้านป่าเอ่ย ชาวบ้านเอ่ย คนที่เข้าป่าเอ่ยโดนเล่นงานนะครับ ทุกคนนะ บางคนเนี่ยรอยแผลนะครับ โดนเผาบริเวณใบหน้าเอ่ย บางคนเนี่ย โดนเผาทั้งตัวเลย ซึ่งผมวันนี้ ผมมาตามล่ามันครับทุกคน ซึ่งผมรู้นะ มันอยู่ทุกที่นะครับไอหมอนี่ นะ แล้วช่วงเย็นผมแอบสะกดรอยตามมันมา มันมาอยู่ตรงบ้านเก่าของ ไอ้เมฆนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนครับ ของดีของอาจารย์สามผมก็ต้องพกติดตัวอยู่ตลอดนะ ซึ่งสิ่งนี้เป็น เบี้ยแก้นะ แล้วก็ผมรู้สึกดีใจมากๆนะ ที่หลายคนเขาได้บูชาไปแล้วนะครับ เห็นผลแล้วก็ มีแต่สิ่ง ได้ดีขึ้นมาเห็นหลายคนทักมาบอกผมรู้สึกแบบ ดีใจอ่ะมันไม่สูญเปล่าอ่ะทุกคน อะไรประมาณนี้นะครับ นะก็ยังมีนะ ใครที่สนใจนะผมจะแปะไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะหรือว่าใครที่ยังอยากจะได้เพิ่ม มันก็เหลือไม่มากแล้ว ก็ทุกคน ผมได้น้ำมนต์นะครับจากอาจารย์สามนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะหา จังหวะนะครับที่มันเนี่ยจะเข้ามาหาผมเนี่ย ผมจะอมน้ำมนต์ที่อาจารย์สามให้มาเป่าใส่เลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นระทึกกันครับ ได้มันแน่ทุกคนลุยครับผม เนี่ยเบี้ยแก้ก็จะไว้ในกระเป๋านะครับ นี่ครับทุกคน บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะ เงียบนะทุกคนนะ ซึ่งความเงียบเนี่ยแหละ แฝงไปด้วยความอันตรายนะครับ นี่เลย ก็ช่วงนี้ทุกคน ผมติดธุระนะครับหลายอย่างมากนะผมก็เลยไม่ได้อัพคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน นะ ผมเนี่ย ไป สืบประวัติของไอ้มือไฟนี่มาแล้วนะครับ มันเป็นผู้ที่มีอายุมาก มากแล้วทุกคนประมาณ50ได้ ซึ่งมัน กินสมุนไพรนะครับเป็น ของแบบบำรุงร่างกายมันไม่ให้แก่ นะเหมือนชะลอวัยอะไรประมาณเนี้ย นะผมได้ยินจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านผมนะเล่าให้ผมฟัง ซึ่ง มันได้ไปฝึกวิชาพวกนี้จาก อาจารย์คนหนึ่งนะครับ มันได้ไปฝึกวิชามา ทำให้มันเนี่ยมี วิชาที่แกร่งกล้านะครับที่แบบหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็น ในวิชาของมันนะ ทุกๆคน เอาละครับ เดี๋ยวด้านหน้าก็จะถึงบ้านไอ้เมฆละ ผมว่า เดี๋ยวเราปิดไฟดีกว่า เมื่อเช้าผมลอง ช่วงเย็นๆผมลองแอบตามมันมาละ มันมากบดานบริเวณนี้แหละ ซึ่งเราต้องรอมัน เดี๋ยวมันก็น่าจะโผล่มาแหละ ไอเนี่ยหูไวมากทุกคน ซึ่งผมมีมีด ประจำนะครับเป็นที่ระลึกของผมนะครับไว้ ข้างกายผมตลอดเวลานะครับ เป็นมีดของลุงชัยนั่นแหละนะครับแกให้ผม รักษาติดตัวไว้ ซึ่งแกก็จะไม่ได้เห็น ไม่ได้ออกมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันละช่วงนี้ เพราะว่าแกจะกลับ เข้าเมืองหรือว่าหมู่บ้านของแกแล้วนะครับ ก็เศร้าอยู่ทุกคน ผมได้ยินเสียงเดินมาแล้ว เดี๋ยวเราลองเงียบฟังสักพักนึง ปิดไฟกันดีกว่าทุกคน ร้อนเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ผมว่าแล้ว มันมาแล้ว เห็นไหม ทุกคนเห็นดวงไฟไหมนะ ผมงงว่า เวลาตอนกลางคืนเนี่ย ไฟในมือของมันเนี่ย ทำไมถึงได้สว่างจ้าอยู่ตลอดแบบนั้น แล้วประเด็นมันไม่มีท่าทีที่จะดับเลยนะครับ ทุกคนลองดู มันสว่างจ้ามาก ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมนะ เห็นกันไหมครับทุกคน ดูดิ วิชาพวกนี้ไม่ใช่ว่าใครจะฝึกก็ได้นะ เจอกันหรือเปล่าทุกคน เจอกันหรือไม่ เหมือนมันกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับ ดูตรงมือของมัน ดูตรงมือของมัน แม่งเหลือจะเชื่อนะครับ ถ้าคนทั่วไปนี่แบบไฟลุกตรง ผมจะไอเมื่อกี้ ดีนะที่ผมปิดปากทัน แสบตาเลยทุกคน ทำไมมือของมันมีไฟอยู่ตลอดเวลาเลย ผมไม่เข้าใจเลย โอ้ย ทำอะไรอะ เฮ้ย มึงทำอะไรวะ อย่าเข้ามานะเว้ย มึงจะเผาบ้านอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มึงจะเผาทุกอย่างที่ขวางหน้ามึงไม่ได้นะเว้ย โอ้ ดูดิ ลานโล่งเลยนะครับ เหมือน เฮ้ย เฮ้ย อย่าตามมา มึงอย่าตามกูมานะเว้ย รอมันก่อน ขออมน้ำมนต์อาจารย์สามก่อนทุกคน บังอาจ เมื่อกี้มันโดนน้ำมนต์เต็มๆเลย โอ้ย ใจหายหมด โอ้ ใจหายหมดเลยนะครับ ออกมา มึงออกมา มึงแน่จริงมึงออกมา อย่าหนีดิวะ <coughs> เฮ้ย อย่าหนีดิวะ ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ เมื่อกี้ใบหน้าผมเกือบ มอดไหม้แล้วนะ โชคดีที่ว่าผมคิดไว้แล้วว่าไอ้หมอนี่เผลอไม่ได้แล้วมันจะเข้ามาจู่โจมเลยนะ ผม ทำการใช้น้ำมนต์ของอาจารย์สามนะครับเป่าเข้าไปเมื่อกี้ มันก็ถึงกับดิ้นทุรนทุรายเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้ ออกมา หลังจากที่ผมได้เบี้ยแก้จากอาจารย์สามผมก็พกติดตัวอยู่ตลอดเลยนะทุกคนนะ ผมไม่เคยเข้าป่าแล้วตัวเปล่าเลยนะครับ ทุกครั้งที่ผมเข้ามาในป่าทุกคนเห็นไหมว่า ผมถึงได้มีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามา ผมไม่เคยประมาทนะครับไม่ว่าจะป่าลึก หรือว่าป่าที่ทุกคนแบบคาดไม่ถึง ผมไม่เคยคิดที่จะ ประมาทเลยนะครับ ผมเข้าป่าทุกครั้งผมไม่ประมาทนะ ผมเตรียมของดีติดตัวอาวุธครบมืออยู่ตลอดเวลานะครับ <coughs> อย่างเมื่อกี้นี้ถ้าผมไม่พกของดีติดตัวมาแล้วก็ หน้าผมได้เละแน่นอน นะ ผมก็คิดไว้แล้วนะครับ ผมคิดไว้แล้ว เดี๋ยวดูดิว่ามันมาทำอะไรในบ้านหลังนี้ เดี๋ยวดู ไม้นี่หลุดไปชิ้นหนึ่ง ด้านบนเหมือนมันจะขึ้นมาทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับ ทุกคนเห็นกระสอบนั้นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ กระสอบตรงนั้น จริงๆผมเอาเบี้ยแก้เนี่ย ไว้ตรงกระสอบนั้นด้วยนะทุกคนนะ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมเอาไว้หลายวันเหมือนกันแล้วนะครับ เอาไว้แบบเนียนมากทุกคนเห็นไหมจะไม่รู้เลยว่าด้านในมีอะไรอยู่นะครับ เห็นไอ้มือไฟเนี่ยมันเข้ามาได้แค่ตรงบริเวณนี้ เวลามันเข้าไปมันเข้าไปไม่ได้ หรือว่ามันเข้ามาได้มันก็ทำสิ่งไม่ดีไม่ร้ายไม่ได้นะครับ นี่แหละ ของดีที่อาจารย์ผมมีนะครับ เดี๋ยวมันไปไหนของมันแล้ว หายวับไปเลยอ่ะ เฮ้ย ออกมาดิ พร้อมมาเชิญหน้าแล้วเนี่ย มึงออกมา ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่จริงมึงออกมา ถ้ามึงไม่ออกมา แสดงว่ามึงขี้ขลาด มึงออกมา เฮ้ย มึงแน่จริงมึงออกมา มึงขี้ขลาดจังวะ ออกมาดิ เฮ้ย ออกมา โอ้ยมันวิ่งผมวะ มันวิ่งหนีผมทุกคน หาไม่ทันด้วย ไวจัดเลยนะครับ มึงขี้ขลาดจังวะ เดี๋ยวผมตามล่ามันก่อนทุกคน